สวัสดีครับพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้จะพาใบเตยไปอาบน้ำนะครับผม เฮ้ยไป ไปเลยไป เฮ้ย เบิ้งเบิ้งเบนมามามา มา มานี่มามา ไปมา มา ไม่มีผู้ช่วยนะครับผม ไปกับใบเตย สองคนนะครับผม <laughs> ต้อนไปเลยนะครับผม จะถึงง่ายหรือเปล่าเราเฮ้ย ไป ซ้ายไปเลย ไปหุ้ย ไปลูกไป ซ้ายไป ไปหุ้ย 18 เดือนแล้วครับครับผม ไปลูกไป ไปหุ้ย เอาแวะกิน <laughs> สายแวะสายแวะนะครับผมใบเตย กำลังเสพนะครับผม <laughs> เอา มองอะไรที่เสพกินไปเตย เอาพอแล้วเดินต่อลูกไปหุย ไปขวาขวา ขวาไป ขวาไป ขวาไปเร็ว <laughs> ไปลูกไป ขวาไปหุย เอาเดี๋ยวเอาขนุนกับตาก่อนเร็วมามามา มาจ้าก่อนจ้าช่วยเสียงหน่อย เสียงหน่อย เสียงหน่อย มามามานี่มาตัวนี้ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเตยมามาป้า ป้ามาเร็ว <laughs> บ้านขนาดไรหนึ่งอยู่ไอ้ติด <laughs> ได้ขนุนแล้วจะเอาอะไรอีก <laughs> โอ้บาท โอ้ก็ได้มันโอบยะ โอ้บาท เวียตุ้มมุนจ้ามาเนาะ เฮ้ย ไปลูกไป ไป เพราะว่าขนุนไม่หวานนะครับผมมามาขวามาขวามา ขนุน สุกก่อน น่าจะสุกก่อนแก่สุกแดดหรือเปล่าเขาเอิ้นมาอย่างน้อยนะครับผม สุกแดดหรือเปล่าได้แล้วใบเตย <laughs> ลาปากใบเตยแล้วขนุนเบาหวานเนาะใบเตยกินหมดนะครับผม <laughs> กินหมดเลยเตยไปยางต่อลูกละ อุ้ยใบเตยอะไรอยู่บนรถเตย โอ้ ตอนเด็กหน่อยใบเตยก็ขึ้นรถปิกอัพอย่างนี้เลยนะครับผม ขึ้นรถปิกอัพอย่างนี้เลยแต่ว่า ใบเตยตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ <laughs> ตัวเล็กกว่านี้นะครับผม เหมือนงัวไปเฮ้ย ไปปะ ไปลูกไป ใบเตยเกรงใจวัวแล้วใบเตย <laughs> เฮ้ย ไปขวาไปขวาไป มาดู ไม่มีผู้ช่วยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> ต้องต้อนไปคนเดียว เอากินมะม่วงก่อนเอากินมะม่วงก่อนเอา แวะสายแวะนะครับผมใบเตยแวะตลอดไปหุ้ย ไปลูกละ มาเร็วมาเร็วมามามา มา โอ้ยานงัวนะครับผมกลัววัว ต้องให้พ่อเดินประกบข้าง <laughs> นี่วัวก็ยืนนิ่งเลยนะครับผม วัวก็ไม่เห็นกลัวช้างเลย <laughs> วัวก็ไม่เห็นกลัวช้างนี่วัวพ่อพันธุ์ เขาน่าเสียเอามาผสมพันธุ์นะครับผม <laughs> สร้างยานงัวครับผม <laughs> งัวมาได้ยานสร้างได้สร้างยานงัวบัดนี้ <laughs> บ่กล้าหอนยางพานได้ปะนี่ ไปลูกไป ต้องเดินประกบข้างใบเตยถึงจะเดิน <laughs> โอ้วัวเขาสวยเนาะวัวพ่อพันธุ์เขามาผสมพันธุ์นะครับผม แต่เรานี่ จะผสมพันธุ์นี่ต้องเอาใบเตยไปหาตัวผู้นะครับผมอันนี้ตัวผู้ขนมาหาตัวเมียเนาะนะครับผม อันนี้ถ้าเป็นสร้างนี่ตัวเมียนี่ ต้องขนไปหาตัวผู้ดีนะครับ <laughs> ต้องขนไปหาตัวผู้นะครับผม ก็แตกต่างกันเลยนะครับผม แต่ว่าค่าน้ำเชื่อนี่ก็เสียคือกันนะครับ <laughs> ตัวเมียนี่เสียให้ตัวผู้ด้วยค่าสินสอดนะครับผม เสียให้ตัวผู้คือกันนะครับผม ไปลูกไป โอ้ยเต็มปากเต็มคำเลยบัดนี้ ไปสิไปฮอดน้ำบ่นี่เตย ไปลูกละ ไปเก่งแล้วยางเจ้าของเลยไป เก่งแล้วไปเจ้าของรถ ไปยางไปลูกละ ไปเฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เช็ดเช็ด ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมา ซ้ายมาไปเฮ้ย ยางเจ้าของรถ <laughs> ไปไป ไปลูกไป ให้ยางเองอะยางเต็มทางเลยเนาะโตเนาะเตยเอ้ย เบิ่งกินได้สุดทางหมดแล้วบ่บักมี่ โอ้ยบักมี่หมดแล้วบัดนี้ กินหญ้าต่อ <laughs> กินเก่งกระดอกกระเดียเนาะเตยเนาะ ใครจะกินเก่งเท่าหนูวาสั้นความสามารถพิเศษ <laughs> ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายมา ไปหัว ไปไปไปหุ้ย ไปเตยไปไปอาบน้ำไปไป หุ้ย หุ้ยซ้ายมาซ้ายมา มาซ้ายมา มามา มานี่มา มาซ้ายมา มาเร็ว มา มานี่มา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  มาเร็วมาเร็ว เอาจากไหนบุหูมาบัดนี้ เอาดุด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 ไปบ้านเขาแล้วบัดนี้ นั่นดุดไปบ้านเขาแล้วบัดนี้ เจ้าของบ้านเขาอยู่บ่นี่ <laughs> ไปเฮ้ย ไป เออไปเร็ว เออ ไปเฮ้ยเตย สิหอดง่ายมันเนี่ยไป <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว18 เดือนแล้วนาย19 20 เดือนก็ออกแล้วล่ะเฮ้ย ไปไปไป ไปแล้วไปเรียนน้ำแล้ว เฮ้ย พี่ ไปไหม สีหอดง่ายป่ะนี่ ฮะเตยเฮ้ยขวามาขวามา ขวามาขวามา มา มาขวามา มามานี่มา มาเร็ว มาเร็ว เออไป มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย ไปเร็ว <laughs> ไปเร็วเร็วมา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  มาเร็วมาเร็ว เสียหอนง่ายปะเตย มามามาขวามา ขวามา เออขวามา ขวามาขวามา ขวามาเร็ว เบิ้งไปไสแล้วนั่น เบิ้งต้นไม้เขาเตย ต้นไม้เขาต้นไม้เขาไปไปลูกไป ไปเฮ้ย ไปจะถึงง่ายไหมนี่เตยนี่ ไปเร็วเฮ้ย เออจะถึงง่ายไหมนี่เตยนี่ เร็วเร็ว ไปลูกไป สายมาสายมา สายมา เคเคเค ไปเตยสิไปจับเด็กน้อยเลยไป <laughs> มาเร็วสายมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว สายมาเออ ไปลูกไป เฮ้ย ไปเฮ้ย เอาคือบนยางมานี่ เฮ้ย ไป เร็ว เฮ้ยไปเร็ว ไปบ่เฮ้ย สิหอดน้ำไงบ่เตยเอ้ย ไปเร็วไปเร็ว ไปสิหอดไงบ่เตยนี่ ซ้าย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  ไปลูกไป ภารกิจเราคือ ต้องไปอาบน้ำมูล <laughs> ไปภารกิจเฮาคือต้องไปอาบน้ำมูลไป ย่างไปหุ้ย ขวามาขวามา ขวามาเตยมา เออขวามา ไปเฮ้ย เร็ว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 ลูกเร็ว เออไป ไม่ค่อยอยากเดิน <laughs> ไม่ค่อยอยากเดินแล้วเตย ขี้ข้านยางเลยเตยมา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  มามาเร็วขวามา ขวามา มาเร็ว มามามาเร็ว ขวามาขวามา เอาคือบ่ยางนะบัดนี้ เอาคือบ่ยางนะเตย <laughs> จอด จอดเฉยถอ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 ย จอดบ่ยางเฉยเลยบัดนี้ พ่อยางละเตยไปไหนเฮ้อ ไป สิไปวัดบ่เตย <laughs> สิไปใส่เบนมาขวามา มามาขวามา มา มานี่มานี่ มานี่เร็ว พุ่นไปแล้วพุ่นไปใส่พุ่น มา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  ไปไหนนั่น หมุนไปใส่นั่น ไปใส่ทั้งพุ่นนั่น ไม่ไปอาบน้ำแล้วไปเตย <laughs> ไปไหนทางนู้นนู่น ดูนู่นไปแล้วนู่น ฮะไปใส่ทางพุ่นนู่น เตยถอยถอย เอา ไปแล้วลงทงลงทาไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วนะครับผมดู <laughs> ถอยมา เบนมวย ไม่ไปอาบน้ำแล้วใบเตยจะไปไหน <laughs> ไม่ไปอาบน้ำแล้วใบเตยจะไปไหนนะครับผม มาเบนมา ถอยมา จะไปไหนนั่น ฮะสิไปใส่นั่น ฮะเตย <laughs> โอ้โหไปตามใจตัวเองเลยนะนั่นไปไหนนั่น ขวามาขวาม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 า มา ขวามา ขวามาเร็วมาเร็ว มาเนี่ยมา จะไปเล่นธงกันแล้วนี่ดูแล้วนี่ เตย เตยมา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  มาแล้วมามามา มาเนี่ยมา ไปเล่นธงเขาไปได้เตย ถอยถอย ถอยไป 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 จะพาไปเล่นน้ำไม่ไปแล้วไปเตย <laughs> ไม่ไปแล้ว มาหาของกินแล้วนะครับผม ลุงหาของกินด้านล่างแล้วใบเตย เราไม่มีผู้ช่วยนะครับผม <laughs> เข้ามากับใบเตยสองคน ก็เลยไปไม่ถึงน้ำนะครับผม <laughs> ใบเตยไม่ฟังเลยนะครับผมใบเตยหันลงมาอย่างเดียวเลย เอาลงมากับลงมาตัว <laughs> เอามาหาของกิน เอากินไปลากินไป มองไหนมันสีแซ่บ <laughs> มองไหนสีอิ่ม กินเลย ไม่ต้องไปหรอกน้ำไม่ต้องไปเล่นหรอกกินรอด เอาที่เธอสบายใจนะใบเตย เอา เอาเล่นไป เอาเล่นไป เต็มที่ไปเลยเอา ไม่ต้องอาบน้ำหรอกมื่อนี้ ไม่ต้องห้อนน้ำหรอก กินรอดกินเข้าไปกินเอาให้อิ่ม เอา <laughs> เราบ่ฟังหลายเอา ขี้ดื้อ เว้ายาก กระดอกกระเดี่ย เอ้ย พาไปเล่นน้ำกับบ่ไป เอิ่นจนคอแห้งหมดแล้ว บอกจนเมื่อย เอาแซ่บบ่วันนี้กินไปต้นน้ำ มายาลาบ <laughs> แซ่บคักต้นน้ำ ต้นน้ำนะครับผมนี่ มีน้ำนะครับผมต้นมายาลาบ น้ำเต็มอยู่นะครับผมเบิ่งมีแต่น้ำนะครับผม <laughs> แซ่บเสยใบเตย เอา กินไปน้ำเล่นไปน้ำมาดิเอา อย่าไปเล่นทุ่งหลวงตาเด้อ ถึกแสหลวงตาเด้อนั่น ธงธรรมจักรธงธรรมจักรกับธงชาติ อย่าไปเล่นนะ <laughs> ถึกแสหลวงตาได้หลวงตาอุตส่าห์มาติด อันนี้น่าสิเป็นงาน รอพระประธานในอุโบสถนะครับผมณวัดป่าหนองพยอม <laughs> ใบเตยอย่าเฝ้าเด้องานบ่ทันได้เริ่มอยู่ <laughs> งานยังไม่เริ่มนะครับผม อย่าไปกู้ท่งให้หลวงตาเด้อ <laughs> ถึกเสเด้อเตย <laughs> ถึกหวายหลวงตาเด้อเตย เอามนไปใส่บ่นี่ ขี้ดื้อเว้ายาก ฮะ ไปใส่ พาไปเล่นน้ำบ่ไปเอาคักๆบ้างนะนั่นขี้ดิน วานเข้าไป วานเข้าไปขี้ดินเอาคักๆเบิ่ง ไปถอยไปหัว ไปเร็ว เว้ายากหลายเร็ว ไปหัว เอานั่น ถอนรากถอนโคนแล้วมันนี่ เอ้ยแสบคักต้นน้ำ นั่นสิเกาะธงหลวงตาแล้วนั่นนะ แสบคักต้นน้ำเอา <laughs> ไปเพิ่นไปเฮ้ย ไปขึ้นไป ไปเฮ้ย เอ้ย ใบเตยเก่งนะครับผม เก่งหลายเนาะเก่งเรื่องกินนะครับ <laughs> ใบเตยความสามารถพิเศษมีอะไรบ้าง <laughs> เก่งมากๆคือเรื่องกินนะครับ <laughs> เฮ้ยไป ไปแล้วเฮ้ย ไปไหม เบิ่งแม่ไม่แต่ขี้ดินนั่นเต็มโตอยู่นั่น พอไปอาบน้ำไว้ ไปเฮ้ย ไปเร็ว ไปเฮ้ย เร็ว ไปวะ บ่ยอมไปนะครับผม <laughs> บอกให้ไปสำไหนก็บ่ไป บอกให้ไปสำไหนก็บ่ไปบัดนี้ บ่ยอมไปแล้วบัดนี้ <laughs> สรุปว่าวันนี้ใบเตย น่าจะไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ผู้สาวบ่อาบน้ำได้ไหมนี่ บ่หอดน้ำแล้วใบเตย <laughs> เอาเล่นเข้าไปบัดนี้เอาหมองไหนมันสิมวน เอาที่เธอสบายใจนะใบเตย บอกเธอไปเล่นน้ำเธอไม่ไป ไป เออ ไปลงไปเฮ้ย เออไปยัง ไป เออไปยัง เออไป ไปขวาไปซ้ายไป เออ ไปลงไป สรุปว่าเธอไม่ไปเล่นน้ำจริงๆ <laughs> ว่าไปเล่นน้ำอีหลีนะครับผม กลับบ้านเลยใบเตย <laughs> ลงกลับบ้านเลยไปเลยป้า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 ต้นกล้วยเขา ป้า เบ้อป้าป้าป้า โอ้ยกินก็กินโพดเบิ้ง โอ้ยดีต้นกล้วยเขาบ่หัก เบิ้งยกโชว์อีก <laughs> เอา โอ้ย คือสิซิมครับ ใบเตยซิมเลยเด้อการหนึ่ง กกล้วยเอ้ย ดีก็กล้วยบ่หัก ใบเตยแค่ชิม ใบเตยแค่ซิมมาซาน โอ้ยเกือบหักต้นกล้วยข้าเจ้า จึงใดคือหิวโพดโพแท้เตย ฮะลูกหลา จึงใดคือหิวโพดโพแท้ ไปเมื่อบ้านแล้วไปเมื่อบ้านเร็ว ขวาขวาขวา ขวามาขวามา เออขวามาขวา ขวามาเร็ว มามาปะปะ ปะ ยาทั้งพี่กับเจ้าฉีดยานะครับผม แม่นบ่ บ่อยากให้กินนะครับผม เฮ้ย
โอ้ยเจ้าเรียนค่ะ
ไปเร็ว
เฮ้ยเธอเกีย น้องเวียกแสดง
ไป ไปเร็ว
ใจละอเด้สมอง
เฮ้ย ซ้ายมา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  ซ้ายมา เบิ้งแวะอีกแล้ว แวะอีกแล้วเตยแวะอีกแล้วเอา ถอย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  ถอยเดี๋ยว นั่นหมุนไปอีกแล้วปะนี่ เอาเอา เอาเบิ้งเบิ้งหมุนไปเลยก็ ช้างบุกแล้วนะครับผม สร้างบุกบ้านข้าเจ้าเลยปะนี่
ได้เลยค่ะ
โอ้ยาสวยเนาะ อาหารอันโอชะของใบเตยเลย ก็ดูขาหลัง <laughs> เจ้า ชายเย็นตามมานะครับ <laughs> ตามตูดมานั่นนั่นบนขาหลังใบเตย <laughs> ชายเย็นระวังด้วยชายเย็น ยกขาหลังสูงด้วยนะ โอ้ยาสวยยาสวย เออระวังด้วยช้างมันจะไปนอนเปลเด็กแล้วเนี่ยนะ <laughs> ใบเตยจะไปนอนเปลเด็กแล้วเนี่ยนะ วิ่งเข้ามากินหญ้าเลยใบเตย <laughs> โอ้ยกำลังเสพนะครับผม เออไปกลับบ้านเร็ว <laughs> พอแล้วใบเตยกลับบ้านนะครับผม ไปแล้วนุ่น <laughs> เดินเร็วเลยนะครับผม น้ำว่าอาบแล้วมาดิ ไป เมื่อบ้านอย่างเดียวเลยเอารถไถเตย <laughs> เตยรถไถเตยรถไถ เตยรถไถ เตยรถไถเตย ขวามาขวามา เออ ขวามาเร็ว ไปเตยไปขี่รถไถเร็ว ขวามาขวามา ขวามาเร็ว มามามา เออกินอย่างเดียวละเมดละบัดนี้ <laughs> ยาก็กินชะอมก็กินนะครับ <laughs> กินทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆ <laughs> โอ้ยนะครับผม กินเก่งหลายใบเตย สุดยอดนะครับผมเรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> เอาเลยเฮ้ย ไปลูกหลานไป <laughs> จะไปอาบน้ำมาซ่าน <laughs> บ่ฮอดน้ำซ้ำ <laughs> ใบเตย เศร้าได้อาบ ดูแวะอีกแล้ว <laughs> เออเอาแวะอีกแล้วบัดนี้ ไปเฮ้ย ไปลูกไป มา บาท ติดประมาณปีไปแค่บาท <laughs> ไปเฮ้ยมามาขวามาขวามา ขวามา มาเร็ว มาเร็ว เขาก็ถามว่าอีกกี่เดือนนะครับผมจะคลอดเนาะนะครับผม น้องควานก็บอกว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับผมมามาขวามา มา มาเร็วขวามาเร็ว ไป บ้านอยู่ไสเฮ้ย ไปจำบ้านเจ้าของได้บ่เนี่ย ไปเร็ว ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับผม <laughs> ใช้เสียงเรียกค่อนข้างบ่อยมาคนเดียวเนาะนะครับผมมามามา มาขวามามา ดึงมาได้ดึงมาได้ มามา มันจะหักนะครับผมเฮ้ย ไปเตย โอ้ดีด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  มันสิดีดถึงน้อยตาเจ้าของนะ ชอบมากเลยไผ่นะครับผม มามาขวามา กินไผ่เก่งเหมือนแพนด้าเลยไปเตย <laughs> ไปเฮ้ยขวามา ขวามา มาขวามา เฮ้ย ไป ไปเอา ทึ่งไผ่ทึ่งขนุนละบัดนี้ <laughs> ต้นขนุน เอากินมาพ่อหอพ่อมานี่เอา มามาเฮ้ย กินสุดทางเอา มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย เอาแวะสุดทางกินสุดทางเอาอันนี้หามะม่วงนะครับผม ใบเตยหาเก็บมะม่วงร่วงนะครับผม มะม่วงที่หล่นจากต้น เอาหากินแล้วบัดนี้ <laughs> รู้ด้วยนะครับผม ตรงไหนมีผลไม้ตรงไหนที่กินได้กินไม่ได้นะครับผม แวะเข้ากินโบสนะครับผม ไปเฮ้ย ไปไป เฮ้ย ไปเฮ้ย ไปกลับบ้านเร็ว เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็ว บ้านอยู่ไสจำได้บ่นั่น ฮะ <laughs> จำบ้านตัวเองได้ไหมเนี่ย ไปเร็วเตยเร็ว ไปเต็มถนนเลยนะใบเตยเนี่ย ใบเตยเดินเต็มถนนเลยนี่ ไปละ มะม่วงอะไรก็เก็บกินหมดนะครับผมมามา มาขวามา มาเร็ว มาขวามา ไปลูกไป ไปลูก เฮ้ย ไปลูกไป มามาเลยมา มาเลยมา มาเร็ว มามา มาเลยมา มาเร็วมาเร็ว มา เร็วกลับบ้านเร็ว มา พอแล้ว เมื่อยแล้วล่ะ <laughs> ไปเฮ้ย ไป เมื่อยแล้วล่ะกลับบ้านแล้ว เฮ้ย โอ้ยางจนเมื่อยนะครับผม <laughs> นี่ถึงบ้านแล้วนะครับผมใบเตย เฮ้ย ไปลูกไป ไปเฮ้ย นี่ถึงบ้านแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้อนใบเตยไปเล่นน้ำนะครับผม <laughs> ใบเตยไม่ไปนะครับผมไม่สำเร็จนะครับผม <laughs> แวะกินอย่างเดียวเลยใบเตยนะครับผม น้องควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม